สวัสดีค่ะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า อ่ะ เราหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้เห็ดดินอยู่ข้างทางเลยพี่น้องจ้านี่ อ้าว มาเด้อจ้ามาหาเห็ดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ อืม งามคัก มีจุ้มนึงค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกค่ะพี่น้องค่ะ ไม้บังไม้บัง อืม อืม เฮ้ยแบบงาม โอ้ย โอ้ย โอ้ยกำลังขึ้นเลย อืมพระเจ้าเคลียร์ก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ย อย่าแห้งโพด โอ้ยเฮ็ดดินซะละพี่น้อง กำลังบาน อืม อุ้ย จูมใหญ่ เห็ดดินจ้ะ อะไรล่ะเนี่ยเป็นตูนๆ โอ้ ดอกแบบสวยเลยจ้ะนี่ ตูมมันจ้ะ อืม อืม โอ้ยมาอ้วนจ้ะ จูม นี่ โอ้ย กำลังสวยเลย พี่น้องมดคันอีกแล้วนะ นางงัวจ้า อืม อืมกำลังขึ้นค่ะ อุ้ยแบบงามจ้า อืม โอ้ยหงายปางงาง ใจล่ะ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเจ้าของหลงเหยียบคักพี่น้อง เอาอุ้ย ขายาวดี อืมพี่น้องตัวไทยแน่บ่ได้ทายแน่พี่น้องเด้อนี่ ว้ายเรือไม่ต้องนะพี่น้องขาวแบบงาม ดอกหน่อย เคลียร์ปุ๊บหล่นปัด แย่งมดคันยังไงพี่น้อง เอ้ยมา ดอกงามนะ สวยๆเลย อู้ เก็บไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ อู้ อึ๊บ อ่า จูมงามงาม เคลียร์ปีดบางงางเลยพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาเด้อ เอ้ยก็เฮ็ดกำลังขึ้นกับพี่น้องค่ะเห็ดดินเห็ดหนังงัวเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอออ่ะคลิปนี้ฝากไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ กลับบ้านก่อนบ้านอ้าย